ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้นะคะต้องสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะที่อยู่ในรายการของเรามาตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะอยู่ที่นี่ค่ะสถานีวิทยุมหานครหาดใหญ่เรดิโอนะคะ FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะดิฉันดีเจกุ๊กไก่กสิมาโชติมาสพานนะคะวันนี้ค่ะทางสถานีวิทยุของเรานะคะได้รับเกียรตินะคะจากท่านผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานหาดใหญ่นะคะผอ.นงเยาว์จิรันดรหรือว่าพี่นิ่มของเราคนใจดีนั่นเองนะคะตอนนี้ค่ะท่านผอ.อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่าวันนี้ท่านผอ.ของเรานะคะจะมาพูดคุยเอาใจสายท่องเที่ยวนะคะใครที่สนใจท่องเที่ยวนะคะมาฟังทางนี้ได้เลยนะคะว่าเอ๊ะเราจะรู้เท่าทันสื่ออย่างไรนะคะที่ไม่ให้โดนหลอกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะตอนนี้ท่านผอ.อยู่ในสายกับกุ๊กไก่แล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องกุ๊กไก่ค่ะ
ค่ะท่านผอ.นงเยาว์จิรันดรใช่ไหมคะท่านแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะท่านคะ
ค่ะก็พี่นิ่มนะคะทุกๆคนก็จะเรียกว่าพี่ว่าพี่นิ่มนะคะเพราะเป็นพี่แล้วล่ะแล้วก็ทีนี้ก็บางทีก็เรียกผอบ้างอะไรบ้างแล้วก็ แต่ว่าพี่นิ่มก็สะดวกให้เรียกพี่นิ่มมากกว่าแล้วก็ประจำอยู่ที่สำนักงานทททหาดใหญ่พื้นที่จังหวัดสงขลานะคะทททคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายใต้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ค่ะแล้วก็พี่นิ่มก็
ค่ะ ค่ะ
มีหน่วยงานหลักๆภายใต้กระทรวงหลายหน่วยงานในจังหวัดสงขลาเช่นกันนะคะ
ค่ะ วันนี้ค่ะท่านต้องขออนุญาตนะคะท่านผอ.ขออนุญาตเรียกว่าท่านผอ.พี่นิ่มนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะท่านผอ.ให้เกียรตินะคะโฟนอินมาในรายการรู้เท่าทันสื่ออย่าให้สื่อหลอกเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวนั่นเองนะคะวันนี้เรามาเอาใจสายท่องเที่ยวค่ะผอ.คะตอนนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะท่านผอ.ว่า โครงการนะคะเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะกลับมาเปิดให้บริการเป็นรอบที่2แล้วใช่ไหมคะท่านผอ.คะ
ใช่ใช่ค่ะเที่ยวไทยคนละครึ่งก็ทุกๆคนก็ต่างให้ความสนใจนะคะทั้งผู้ประกอบการท่องเที่ยวภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นสปาเป็นโรงแรมหรือเป็นที่พักต่างๆเนี่ยค่ะก็ให้ความสนใจแล้วก็ทีนี้ภาคประชาชนเนี่ยหลังจากปรับปรุงภาคนักท่องเที่ยวดีกว่าเนาะหลังจากปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็เราก็เริ่มเปิดให้ประชาชน
ค่ะ
ลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนเดินทางท่องเที่ยวได้ละตั้งแต่วันที่10กรกฎาคม2568เป็นต้นมาแต่คนที่ลงก่อนหน้าที่จะปรับปรุงพัฒนาระบบเนี่ยค่ะก็เดินทางได้ปกติค่ะตั้งแต่วันที่4เป็นต้นมาคนเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่4กรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเที่ยวไทยคนละครึ่งคะท่านผอ.คะตอนนี้เราอยากจะหลายๆคนนะคะเราเขาเรียกว่าเสพข่าวจากโซเชียลมีเดียเนี่ยเสพข่าวปลอมโดนหลอกกันมาเยอะมากเลยนะคะตอนนี้เรามาให้ความรู้ดีๆนะคะรู้เท่าทันสื่อท่องเที่ยวนะคะข้อที่1อยากจะถามผอ.นิดนึงนะคะว่าเราจะมารู้เท่าทันสื่อก่อนแพ็คกระเป๋า เนี่ยเราจะต้องมีเทคนิคข้อมูลก่อนตัดสินใจเลือกเนี่ยต้องทำยังไงก่อนคะผอ.คะข้อแรกค่ะผอ.คะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคนเราก็หลังจากเหนื่อยล้ากับการทำงานกันมานะคะเป็นระยะเวลานานๆพอเรามีวันหยุดหรือวันที่เราสามารถตกลงกับครอบครัวกับเพื่อนกับเพื่อนฝูงได้เนี่ยค่ะเดินทางท่องเที่ยวเราก็จะต้องมาแพ็คกระเป๋ากันแหละค่ะว่าจะเดินทางไปไหนดีล่วงหน้า1อาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนหรือ2-3วันก็ตามนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะการท่องเที่ยวในยุคนี้ต้องบอกว่ายุคไอทีเนาะยุคดิจิตอลแม้จะสะดวกสบายแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะในเรื่องการโกงออนไลน์ของการโฆษณาที่มันไม่ได้เป็นไปตรงปกอะไรเงี้ยค่ะเราเรียกว่าตรงปกตรงกับภาพบางทีภาพก็
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ คือไปแล้วไม่ตรงปกไม่ตรงรีวิว
สวยงาม อ่า
ค่ะ
ค่ะค่ะก็โฆษณากันบ้างโปรโมชั่นราคาถูกพิเศษหรือให้จ่ายเงินก่อนที่จะเดินทางก็เราก็อยากจะให้เช็คกันดีๆนะคะว่าดูแล้วมันเป็นความจริงตรวจเช็คตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะว่าการจดทะเบียนเช่นบริษัทนำเที่ยวที่เราใช้บริการสมมติเราใช้บริการบริษัทนำเที่ยวนะคะน้องไก่เราก็จะต้องบอกว่า
ค่ะ
เวลาเราเดินทางเนี่ยเขามีใบอนุญาตจดทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวหรือเปล่า
ค่ะ
หรือประเภทไหนประเภทในหรือประเภท ในประเทศหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ่งบอกด้วยตามหมายเลขว่าหมายเลข41ในประเทศอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีบอกอยู่ว่า
ค่ะ
โดยสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยค่ะก็จะออกใบอนุญาตตรงนี้ให้แล้วก็ใบอนุญาตมัคคุเทศก์ถ้ามีมัคคุเทศก์นำเที่ยวด้วยก็จะมีห้อย คล้องคอป้ายมัคคุเทศก์ที่ชัดเจนว่าคุณมันเป็นมัคคุเทศก์สีอะไรนำเที่ยวเฉพาะพื้นที่นำเที่ยวในประเทศหรือนำเที่ยวต่างประเทศเราก็อยากให้ตรวจสอบกันตรงนี้ด้วยว่าจริงๆแล้วเวลาเราเที่ยวนะคะมันไม่เกิดปัญหาก็ดีไปแต่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมามันก็จะยุ่งยากในการตรวจสอบการแก้ไขต่างๆหรือเงินโอนไปแล้วดึงกลับมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เราก็อยากจะบอกว่าให้มันมีที่อยู่ชัดเจนเบอร์โทรศัพท์หรือชื่อบริษัทที่ตรวจสอบได้ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ
อ๋อค่ะผอเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับหลายๆคนเห็นโปรแรงๆโปรแรงก็ต้องแบบว่ารีบจองก่อนเลยกลัวจะไม่ได้โปรนั้นๆเหมือน
อืมค่ะเราก็ต้องเช็คตรวจให้ดีตรวจให้ดีค่ะ
ในรีวิวว่าเนี่ยสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ตรวจความเป็นไปได้ศึกษาความเป็นได้ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวนี้เรา search เน็ตเจอเยอะแยะข้อมูลต่างๆและแค่เรา search ก็โอเคมันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะแต่ว่า
ค่ะ
search ให้ตรงชัดๆว่าหัวข้ออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะท่านผอคะเหมือนหลายๆคนสมมติว่าเกิดเจอปัญหาไปเที่ยวแล้วไม่ตรงรีวิวไม่ตรงปกเขาจะสามารถร้องเรียนที่หน่วยงานท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ได้ไหมคะผอคะ
จริงๆร้องเรียนที่1672ของทททก็ได้หรือตำรวจท่องเที่ยวนะคะตำรวจท่องเที่ยวก็1155 1155ได้เลยค่ะที่สงขลาก็จะมีตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็มีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวภายใต้กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาก็จะอยู่ตามสนามบินอยู่บริเวณด่านบริเวณจุดสำคัญสำคัญบริเวณแหล่งท่องเที่ยวค่ะเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะเดินทางไป
ค่ะ
ช่วยเหลือแนะนำได้ทันทีค่ะโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็จะขับรถวนตรวจตรากันอยู่ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ
ค่ะ
อืม
ท่านผอ.คะและสำหรับของททท.สำนักงานหาดใหญ่เนี่ยเหมือนหลายๆคนยังไม่รู้จักเลยว่าเอ๊ะเราจะไปสอบถามข้อมูลเช็คข้อมูลการท่องเที่ยวที่ของสำนักงานหาดใหญ่อยู่ตรงไหนคะผอ.คะ
ทททหาดใหญ่เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยภาคใต้เขตหนึ่งตั้งนานแล้วค่ะตอนจะเปลี่ยนมาเป็น ตั้งมาประมาณ42ปีจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นกระทรวงปี2545ก็เลยแยกแต่ละสำนักงานก็เป็นสำนักงานทททสำนักงานหาดใหญ่เนี่ยค่ะจะตั้งอยู่ที่ถนนนิพัทธ์อุทิศ3ซอย2นะคะพอเข้ามาถึงก็จะเห็นเลยค่ะก็เห็นตำรวจก่อนตำรวจชุมชนตรงนี้ค่ะเมื่อก่อนจะเป็น191ข้างหน้านะคะใกล้ๆกับตึกจุลดิตเดิมอะค่ะแล้วก็จะเป็นทททมีรูปตัวไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียนว่า information ชัดเจนแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เป็นตึกที่ชัดเจนแต่ตึกค่อนข้างเก่านิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเห็นป้ายชัดแจ๋วเลยนะคะท่านผอ.
ค่ะค่ะ แจ๋วเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานหาดใหญ่ทุกคนเนี่ยททท.เนี่ยน่ารักทุกคนเลยนะคะ
อืมค่ะพร้อมให้บริการค่ะมีเคาน์เตอร์ให้บริการข้อมูลข่าวสารต่างๆทั่วประเทศค่ะก็มีทั้งเป็น
ใช่ค่ะ
paper เป็นกระดาษ on-site ก็มาหยิบมาถือกลับกันไปได้หรือว่า search เน็ตหรือว่าเข้าไปใน
มีบริการให้เรียบร้อย ค่ะ
TAT หาดใหญ่ก็ได้ Facebook ค่ะ
หรือว่าจะไปติดตามทางเพจก็ได้ใช่ไหมคะมีเพจ TAT หาดใหญ่เลยใช่ไหมคะท่านผอ.
ใช่ใช่ค่ะก็เข้าไปติดตามได้เราก็จะอัปเดตกันตลอดเวลามีปฏิทินท่องเที่ยวที่ไหนบ้างในเดือนนี้ในไตรมาสนี้ในปีนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือกิจกรรมดีๆเราก็จะใส่ไว้ในนั้นนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าเช็คก่อนให้ชัวร์ต้องมาที่เพจที่ถูกต้องไม่ใช่เพจปลอมนะคะเพราะเดี๋ยวนี้จะมีเพจปลอมขึ้นเยอะมากค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะเราก็อยาก
ค่ะ ค่ะ
จะส่งมอบ สิ่งดีๆนะคะให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางไปแล้วมีความมั่นใจมีความสุขในการเดินทางเกิดของหายกระเป๋าหายได้คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการดูแลกันนิดนึงถ้าจองผ่านบริษัททัวร์หรือเดินทางท่องเที่ยวเองเราก็มีหน่วยงานต่างๆที่พร้อมให้ความช่วยเหลือนะตลอดเวลาค่ะ
ค่ะค่ะท่านผอ.คะสุดท้ายนะคะฝากถึงแฟนรายการมหานครหาดใหญ่หน่อยนะคะเกี่ยวกับสายท่องเที่ยวที่ชอบเที่ยวเรื่องลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งที่กลับมารอบที่2ที่เริ่มต้นจองตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมนี้ค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะก็
ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถ โปรโมชั่นจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่า จองทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจองได้ตลอดเวลาเหมือนกันอย่างเช่นเราไปเมืองหลักเมืองหลักก็หมายถึงว่าอย่างเช่นสงขลาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตหรือกระบี่พังงาอะไรเงี้ยภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ถ้าที่อื่นๆก็22เมืองหลักอะค่ะแล้วก็ 55เมืองรองเราเรียกเมืองน่าเที่ยวนะปัจจุบันนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เราจะได้ทุกคนเนี่ยได้50นะคะถ้าท่าน
ค่ะ
search เข้าไปจองในเว็บไซต์ www เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com หรือ Amazing Thailand ก็ได้ค่ะ แล้วก็ยืนยันนะคะยืนยันตัวตนผ่านไทย
ค่ะ
ดีนะคะผ่านไทยดีเราก็จะได้มีกระบวนการต่างๆและมีขั้นตอนอยู่ในนั้นจะมีรายละเอียดแจ้งชัดเจนนะคะเมื่อเดินทางออกเดินทางลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะก็จะมี
ค่ะ
ทั้งหมด แต่ละคนจะได้คนละ50นะคะ
ค่ะ
สิทธิ์หนึ่งพักหนึ่งคืนอะไรประมาณนี้เมืองหลักก็ใช้ได้สูงสุดก็ไม่เกิน30เมืองน่าเที่ยวใช้ได้สูงสุดก็ไม่เกิน2สิทธิ์รวมก็เป็น50นะคะแล้วก็เวลาลดเนี่ยค่ะต่อครั้งต่อคืนเนี่ยค่ะจะได้ไม่เกิน 3,000 บาท นะคะสมมติว่าห้องพักราคา
อืม
4,000 คุณก็จะได้ 2,000 นะคะคุณก็ได้ส่วนลด
ค่ะ
2,000 ก็จ่าย 2,000 ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เรียกค่ะเรียกได้ว่าเราต้องรู้เท่าทันสื่อเช็คให้ดีก่อนลงทะเบียนบางเดี๋ยวนี้จะมีลงทะเบียนเว็บไซต์ปลอมก็เยอะนะคะท่านผอคะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็อยากจะให้ดูกันดีๆทุกคนก็ดูกันดีๆอยู่แล้วแหละแต่บางทีเราอาจจะจิ้มอาจจะกดพลั้งเผลอไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเตือนอยากจะฝากบอกกันว่าเออเช็คกันดีๆอ่านกันดีๆในข้อมูลรายละเอียดก่อนที่จะเซ็นก่อนที่จะ ตัดสินใจเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
ได้
ก็อยากจะให้เดินทางท่องเที่ยวกันนะคะก็ถึงตุลาทีเดียวค่ะถึงตุลาปีนี้นะคะก็ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เดินทางออกเดินทางท่องเที่ยวได้กันแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจากท่านผอ.นงเยาว์จิรันดรนะคะท่านเป็นผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่หรือว่าผอ.นิ่มพี่นิ่มคนใจดีของเรานั่นเองวันนี้ทางสถานีวิทยุนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลรู้เท่าทันสื่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับทางสถานีวิทยุของเราในวันนี้นะคะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะน้องกุ๊กไก่แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะท่านผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงของท่านผอ.ททท.นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ท่านผอ.นงเยาว์จิรันดรของเรานั่นเองนะคะอย่างที่กุ๊กไก่บอกกันไว้นะคะในรายการว่าเราต้องเช็คให้ดีให้รู้เท่าทันสื่ออย่าให้สื่อหลอกนะคะการท่องเที่ยวของเรานั่นเองนะคะนี่เลยค่ะคุณต้องเช็คไปที่เว็บไซต์ www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com คุณต้องจองที่เว็บไซต์นี้เท่านั้นนะคะ www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ก็ได้ที่ไทยดีก็ได้เช็คให้ดีก่อนจองนะคะรู้เท่าทันสื่ออย่าให้สื่อหลอกนะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณท่านผอ.นงเยาว์จิรันดรผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะคะที่ให้เกียรตินะคะโฟนอินเข้ามาพูดคุยในรายการของเราวันนี้ให้กับแฟนรายการ 91.50 มหานครหาดใหญ่ได้รับข้อมูลดีๆตรงนี้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพักฟังงานเพลงเพราะๆ More Than I Can Say กันก่อนเลยค่ะ